ก็อยากสบายๆแล้วกันในช่วงนี้บรรยากาศนะคะก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันอย่างเข้มข้นเลยในเรื่องของการผลิตหรือว่ากระบวนการในการทำเพลงนะคะซึ่งวันนี้ก็มีแขก เป็นวิทยากรนะคะคือพี่ติ๊กชิโร่ของเรานั่นเองค่ะก็ เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนว่าพี่เขาเนี่ยมี ปริญญาจบมาจากที่ไหนบ้างซึ่งตัวพิธีกรเองต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าไม่เคยทราบเลยว่าพี่ติ๊กเนี่ยศึกษามามากขนาดนี้ปริญญาตรีสองใบนะคะใบแรกจากศิลปกรรมนะคะและใบที่สองรัฐศาสตร์จากสุนันทานะคะสวนสุนันทาและปริญญาโทสองใบค่ะจากคณะรัฐศาสตร์และ เอ็ม บี เอ นะคะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และ เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะและจบปริญญาเอกนะคะคณะรัฐศาสตร์เช่นเดียวกันจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โต้ชีริกหรือว่าติ๊กชิโร่หน่อยค่ะ
ว้าว สุดยอดเลย <laughs> ขออนุญาตพี่ๆทุกคนนั่งได้ไหมครับ
อาเชิญค่ะ
โอเคครับ แม่
ต้องบอกวันนี้นั่นอันนี้
เกริ่นมาสมันเลยนะครับ ก็ดูเหมือนเป็นคน ฉลาดยังไงชอบกล ทั้งๆที่แท้ที่จริงแล้วก่อนหน้านั้นโง่มากๆครับ <laughs> ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะเจอเจอกับน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ย TK ก็ได้สร้าง บรรยากาศของความกระตือรือร้นให้กับน้องๆได้มีโอกาส ได้นำเสนอความคิดแล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ผลักดันตัวเอง ไม่แน่นะครับในอนาคตอาจจะพบเจอเจอกับความสำเร็จอย่างมากมาย เป็นที่น่าปลาบปลื้มสำหรับ บุพการี คุณพ่อคุณแม่พรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องและก็กุ๊กกุ๊กนะครับ
และกุ๊กกุ๊ก
ครับฮะ ฮะฮะ
โอเคค่ะก็อ่ะในวันนี้นะคะที่เราจะพูดคุยกันก็อย่างที่บอกแล้วกันจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเพลงนะคะซึ่งเดี๋ยวน้องๆเขาจะต้องนำความรู้เหล่านี้ค่ะพี่ติ๊กไปต่อยอดในเรื่องของการวางแผนการตลาดกันต่อไป
ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องความเป็นมาของพี่ติ๊กก่อนดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ติ๊กน้องๆจะเห็นในบทบาทของนักร้อง
ใช่
ซะเป็นส่วนมากในส่วนนี้นี่พี่ติ๊กเริ่มเข้าวงการเป็นนักร้องเริ่มต้นได้ยังไงคะ
เริ่มต้นทีเดียวเอาแบบยาวๆเลยนะครับ จะได้ฟังกันละเอียด แล้วก็จะได้ไม่ต้องถามอะไรกันอีก
สั้นๆก็ได้ค่ะ โอเค
<laughs> คือเป็นอย่างนี้พี่ติ๊กเองเนี่ยสนใจดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ อยากจะบอกว่าในสมัยโบราณที่ผ่านมานะฮะที่น้องๆบางคนอาจจะยังไม่ลืมตาดูโลก หรือว่าอาจจะเป็นธาตุอากาศอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะครับพี่ติ๊กเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความซุกซนในเรื่องของความคิด มีความฝันนั่งฝันกลางวันทั้งกลางคืนฝันทั้งวันไม่ทำอะไรฟังแต่เพลงอย่างเดียวแล้วก็มีความคิดว่าในชีวิตนี้อยากจะเป็นนักดนตรีที่ดีที่สุด แล้วก็อยาก จะมีโอกาสนำเอาเพลงไทยขึ้นสู่ระดับสากลหรือว่าอันดับ Cashbox หรือ Billboard ก็แล้วแต่นะฮะอันนั้นก็ทำให้ตัวเองผลักดันตัวเองโดยการที่ เริ่มที่จะ เป็นนักดนตรีโดยการเล่นกีตาร์มาก่อนนะครับแต่เมื่อการเล่นกีตาร์ของเราเนี่ยแล้วก็ผสมผสานกับการแหกปากโดยชนิดที่ว่าใครอยู่ใกล้ๆจะต้องพบปะกับความหนวกหูแล้วก็ เสียงที่อึกทึกครึกโครมนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาตั้งวงกันนะเป็นเรื่องปกติเลยนะเดินทางมาเพื่อนฝูง ที่มี ทัศนคติทางด้านดนตรีคล้ายๆกันมาตั้งวงดนตรีด้วยกันเล่นกันไปเล่นกันมา ก็บางคน ก็มีพื้นฐานของครอบครัวไม่เหมือนกันบางคนก็ต้องหยุด พ่อแม่บอกว่าอย่าเล่นดนตรีเลย นะฮะซึ่งแตกต่างกันมากในยุคนี้ พ่อแม่ก็จะต้องส่งลูกไปเรียนเปียโนกีตาร์ร้องเพลงผลักดันแบบ ลูกไม่อยากไปต้องผลัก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 บางทีเผลอ เอ๊ะทำไมผลักแรงจัง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแตกต่างกันมากในสมัยก่อนนั้นจะถูกห้ามเพราะฉะนั้นเราต้องก้าวข้าม ความ ที่มันเป็นสิ่งไร้สาระสำหรับ ผู้ใหญ่ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องต้องมีความวิริยะอุตสาหะอย่างมากในการที่จะแสดงตัวตนของตัวเองว่าฉันกล้าที่จะ ก้าวเข้าไปสู่โลกของดนตรีอย่างแท้จริงนะฮะ
ค่ะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมุมมองในสมัยก่อนที่เขามองคนทำดนตรีนี่จะเป็นเรื่องที่เป็นเป็นกรอบทางความคิดสมัยก่อนไหมคะว่าเขาไร้สาระที่เราต้อง
ไม่มีทางเลยที่พ่อแม่จะส่งเสียแล้วก็ผลักดันลูกให้มาเป็นนักร้องนักดนตรีไม่มีทางเลยนะครับ
ต้องผ่านอันนี้ ค่ะ
รวม ถึง ศิลปะ นะฮะอันนี้ไม่มีทางเลยนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อเล่นดนตรีกันไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ
บางคนก็ต้องออกไป นะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ ผมเองก็ต้องมาบอกอ้าวติ๊กเล่นกีตาร์อยู่ดีๆเฮ้ยติ๊กตีกลองได้ป่ะบอกตีได้ อ้าวงั้นติ๊กมามามาตีกลองแล้วกันบอกเฮ้ยเราอยากเล่นกีตาร์ร้องเพลงเออน่าตีไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหามือกลองแล้วหลังจากนั้นถ้าหามาได้ปั๊บติ๊กค่อยมาเล่นกีตาร์ก็ร้องเพลงเหมือนเดิม จากนั้นมาจนถึงทุกวันนี้มันยังหาไม่ได้เลยครับ
อันนี้เป็นวงสมัยตั้งแต่ที่เริ่มทำแรกๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับวงแรกในชีวิตเลย
วง วงแรกในชีวิตนี้เริ่มทำแต่สมัยไหนคะพี่ติ๊ก
สมัยพศสองพันห้าร้อย
เอาประมาณม ก็ได้ค่ะพี่ติ๊ก
อ่าสองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสาม
ประมาณมอะไรคะ
ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสักสิบห้าได้มั้ง
อืมก็น่าจะเหมือนพอกับรุ่นเราที่เริ่มต้น
สิบสี่สิบห้าอะไรประมาณนั้นนะครับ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 
แล้วก็เป็นวงที่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหรอคะปัจจุบันกับวงนี้ที่ยังหาไม่ได้
ตอนนี้ วงดนตรีเหล่านั้นที่ยังอยู่กันนะครับก็ถ้าเอ่ยชื่อน้องอาจจะอาจจะรู้จัก
ค่ะ
ชุมพลสุปัญโย นะครับใครรู้จักไหมฮะยกมือ
ค่ะ ดูจากหน้าตา
ชุมพลสุปัญโย ไม่รู้จักเลย จะแนะนำให้เป็น executive producer ของแอมสวรักษ์ลีลบุตร แล้วก็ของนัทมีเรีย
อืม ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะครับ อภิชัยเย็นพูนสุข ใครรู้จักยกมือครับ เป็น executive producer ของ ใหม่เจริญปุระนะครับ ที่สร้างให้ใหม่เจริญปุระ
อืม
โด่งดังไปทั่วนะครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าจริงๆวงที่ทำอยู่ตอนนั้นแต่ละคนก็แยกย้ายมาก็ยังได้ทำงานในวงการเพลงอยู่แต่จะเป็นเบื้องหลัง
ครับอีกคนหนึ่งอาจจะรู้จักนะครับ
ใครคะ
อาจจะรู้จักนะครับ ไม่ผมผมพูดเลยนะอนันต์เย็นพูนสุข มีใครรู้จักไหมครับ นึกแล้ว <laughs> ไม่มีใครรู้จักเลย แล้วเป็น
ที่หัวเราะนี่คือพี่ติ๊กภูมิใจให้เราให้เราตีกลองดีนะตอนนี้ฉันได้ลองแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ <laughs> นะฮะเป็นโปรดิวเซอร์ของนิโคลทริโอครับชุดแรกนะฮะทุกคนก็ยังทำงานอยู่ในวงการดนตรีเหมือนกัน
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมก็ชื่นชอบกันจริงๆอ่ะแล้วมาเริ่มเข้าสู่วงการดนตรีที่เป็นทำงานจริงจังกันได้ยังไงอะคะ
คนหนึ่งที่มีส่วนผลักดันมากๆคือคุณแดงฉันทนากิติยพันธ์มีใครรู้จักไหมครับ
อืม
ครับ เอาละฮะเราหวนกลับไปสู่ยุค Jurassic Park <laughs> โอเคนะก็พยายามรู้จักกันหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าไม่รู้จักก็อืมอืมรู้จักกันนิดนึงอ่านะอ่าใช่
โอเคค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช่ไม่รู้จักอ่าโอเคแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือสรายุสุปัญโย
อืมอ่ะเริ่มเริ่มดีแล้วค่ะเริ่มดี
อ๋อไม่รู้จัก <laughs> อ่าโอเคครับนั่นก็เป็น
ค่ะ
บุคคลที่อยู่ในวงการดนตรีที่ผลักดันให้ติ๊กชูโร่ได้กลายมาเป็นติ๊กชูโร่ในทุกวันนี้
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นในวงการเพลงพี่ติ๊กเริ่มจากการเป็นนักร้องก่อนใช่ไหมคะ
เริ่มจากการเป็นมือกลองครับ
อ๋อเป็นมือกลองก่อน
เป็นมือกลองครับ
แล้วก็
แล้วก็เขาบอกว่าเอ๊ะติ๊กชูโร่น่าจะลองร้องเพลงดูผมจำได้ปีนั้นน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพก็เกิดเหตุเพศภัยเขาบอกว่าเป็นเป็นช่วงเวลาเหมาะมากที่ติ๊กชูโร่จะได้ร้องเพลงในท่ามกลางที่แบบเอ่ออะไรอะน้ำท่วมกรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่ามีพี่ชายคนที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนนี่เองทราบไหมครับเขาชื่ออะไรพี่ชายคนนี้ผมรักมากเลย
อ๋อ
พี่เต๋อตายไปนานแล้วครับ ไอ้นี่เขาเรียกมั่วนะฮะฮะ
อ๋อ
พี่คนนั้น ชื่อพี่ไมเคิลแจ็กสันครับ
อ๋อ
นะฮะในสมัยนั้นก็ ฮะฮะเพิ่งตายไปนะครับนะฮะทุกคนอยากตายตามเขาไหมฮะยังนะฮะยังเพราะตายแล้วจะเป็น
ค่ะ
legend ฮะเป็นเป็นที่จดจำตอนนั้นเพลง
ค่ะ
Beat It กำลังดัง เอ้านะผมก็เลยแต่งเพลงชื่อว่า เย็นสายลมพัดเย็น หัวใจฉันเต้นเมื่อได้เห็นนะซึ่งไม่เข้ากันเลยครับ <laughs> เป็นเพลงแรกในชีวิตนะครับที่อัดเสียง
ค่ะ
ในช่วงน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพครับ ก็คิดดูว่าเหตุเพศภัยอันนั้น สามารถขายได้นะครับขายได้อ้าวของตกเลยนะฮะ <laughs> ขายได้เยอะมากๆเลยนะครับ สองหมื่น ตลับครับ
อ
เยอะในสมัยนั้นืเขาบอกว่าขอบคุณมากครับ
ม
ฮะ สมัยนั้นเขาเรียกว่าขายได้เท่ากับ จำนวนเท่ากับขี้จิ้งจกนะครับ <laughs> คือมันเล็กมาก สองหมื่นที่เล็กมาก สมัยนี้ สองหมื่น ก๊อปปี้เนี่ยต้อง แก้ผ้ารำแก้บนนะฮะ ตรงนี้ หน้าตรงนี้ฮะ พระพรหมเนี่ยครับ ครับ
ค่ะ อ่ะทีนี้
ถามมาได้เรื่อยๆนะครับ ผมชอบตอบครับ
โอเคอาทีนี้ก็ได้รู้เรื่องราวของพี่ติ๊กในการเข้าวงการมาอย่างคร่าวๆแล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันมีอุปสรรคที่ต้องบอกว่าต้องฝ่าฟันมาค่อนข้างพอสมควรทีเดียวแล้วกับน้องๆในยุคนี้ล่ะพี่ติ๊กพี่ติ๊กมองว่าการเข้าวงการเพลงของน้องในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมันยากง่ายมันแตกต่างกับยุคก่อนของเรายังไง
ยากมากครับ นะครับน้องๆเออน่าจะเป็นยุค เจ็ดสิบ นะครับที่เป็นยุคที่เฟื่องฟูสำหรับวงการดนตรีนะครับ